ตอน นิวรณ์ห้าเครื่องกั้นหนทางดี เมฆตั้งเขาทะมึนมาเมื่อตอน สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที สายลมพัดกระโชกแรง บรรยากาศยามนี้ต้องเรียกได้ว่าเหงา เศร้า วังเวง และปล่อยวางอย่างไรบอกไม่ถูก สายลมยังคงพัดแรงอยู่ในยามที่ผม หยิบปากกาเขียนหนังสือต่อ จดหมายฉบับนี้เขียนขึ้นในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เป็นวันที่ผมลืมตาตื่นขึ้นมาด้วยอาการสงบวางเฉย และลดอาการแคร์ต่อโลกไปมากพอสมควร เพราะตระหนักคิดตลอดเวลาตั้งแต่เมื่อวานนี้ ว่าทำไมชีวิตของผมและของใครๆ จึงซ้ำซากจำเจ ก็สุขกับเรื่องที่เคยสุขมาแล้ว ทุกข์ก็ทุกข์กับเรื่องที่เคยทุกข์มาแล้ว ดูเหมือนว่าสิ่งที่เข้ามาในชีวิตจะไม่มีอะไรที่แปลกใหม่ไปกว่าเดิมเลย สายฝนเทลงมาอย่างหนัก ผมได้ยินเสียงสายฝนตกลงมากระแทกพื้น ได้ยินเสียงสะท้อนไปทั่วอาณาบริเวณในยามนี้ ผมกำลังทบทวนนิวรณ์ห้า เครื่องกั้นหนทางดี กอไก่ ถามว่านิวรณ์ห้า เวลาที่เกิดขึ้นในใจมีลักษณะอย่างไร จึงจะทราบได้ว่าอย่างนี้คือกามฉันท์ อย่างนี้คือพยาบาท หรือถีนมิทะ อุทธัจจะกุกุจะ วิจิกิจฉา และมีชื่อเสียงเหมือนกับสังโยชน์ จะต่างกับสังโยชน์หรือว่าเหมือนกัน ขอท่านจงอธิบายลักษณะของนิวรณ์และสังโยชน์ให้ข้าพเจ้าเข้าใจ จะได้สังเกตถูก ขอไข่ ตอบว่า กามฉันทนิวรณ์คือความพอใจในกาม ส่วนกามนั้นแยกออกเป็นสอง คือกิเลสกามหนึ่ง วัตถุกามหนึ่ง เช่น ความกำหนัดในเมถุนเป็นต้น ชื่อว่ากิเลสกาม ความกำหนัดในทรัพย์สิน ทรัพย์สมบัติเงินทอง ที่เป็นบ้านนาสวน และเครื่องใช้สอย หรือบุตรภรรยา พวกพ้อง และสัตว์ของเลี้ยง ที่เรียกว่าวิญญาณทรัพย์ อวิญญาณทรัพย์เหล่านี้ชื่อว่าวัตถุกาม ความคิดกำหนัดพอใจในส่วนทั้งหลายเหล่านี้ชื่อว่ากามฉันทนิวรณ์ ส่วนพยาบาทนิวรณ์คือความโกรธเคือง หรือคิดแช่งสัตว์ให้พินาศ ชื่อว่าพยาบาทนิวรณ์ ความง่วงเหงาหานอนชื่อว่าถีนมิทะนิวรณ์ ความฟุ้งซ่านรำคาญใจชื่อว่าอุทธัจจะกุกุจจะนิวรณ์ ความสงสัยในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และสงสัยในกรรมที่สัตว์ทำเป็นบาป หรือสงสัยในผลของกรรมเหล่านี้เป็นต้นชื่อว่าวิจิกิจฉา รวมห้าอย่างนี้ชื่อว่านิวรณ์เป็นเครื่องกั้นกลางหนทางดี กอไก่ ถามว่ากามฉันทนิวรณ์ อธิบายเกี่ยวไปตลอดกระทั่งวิญญาณกทรัพย์อวิญญาณกทรัพย์ว่าเป็นวัตถุกาม ถ้าเช่นนั้นผู้ที่ยังอยู่ครองเรือนซึ่งต้องเกี่ยวข้องกับทรัพย์สมบัติอรรถรสเงินทองพวกพ้องญาติมิตรก็จำเป็นต้องนึกถึงสิ่งเหล่านั้น เพราะเกี่ยวเนื่องกับตน ก็เป็นกามฉันทนิวรณ์ไปหมดเหรอ ขอไข่ ตอบว่า ถ้านึกตามธรรมดาโดยจำเป็นของผู้ที่ยังครองเรือนอยู่ โดยไม่ได้กำหนดยินดีก็เป็นอัญญสัมมนา คือเป็นกลางๆไม่ใช่บุญไม่ใช่บาป ถ้าคิดถึงวัตถุกามเหล่านั้นเกิดความยินดีพอใจรักใคร่เป็นห่วง ยึดถือหมกมุ่นพัวพันอยู่ในวัตถุกามเหล่านั้น จึงจะเป็นกามฉันทนิวรณ์ สมด้วยพระพุทธภาษิตที่ตรัสไว้ว่า นเตกามายานิจิตรานิโยเก อารมณ์ที่วิจิตรงดงามเหล่าใดในโลกอารมณ์เหล่านั้น ความกำหนัดอันเกิดจากความดำรินี้แหละเป็นกามของคน อารมณ์ที่วิจิตรงดงามในโลกก็ตั้งอยู่อย่างนั้นเอง เมื่อความจริงเป็นอย่างนี้นักปราชญ์ทั้งหลายจึงทำลายเสียได้ ซึ่งความพอใจในกามนั้น นี่ก็จะทำให้เห็นชัดได้ว่า ถ้าฟังตามคาถาพระพุทธภาษิตนี้ ถ้าคิดนึกถึงวัตถุกามตามธรรมดา ก็ไม่เป็นกามฉันทนิวรณ์ ถ้าคิดนึกถึงอะไรอะไร ก็เป็นนิวรณ์เสียหมด ก็คงจะหลีกไม่พ้นนรกเพราะนิวรณ์เป็นอกุศล กอไก่ ถามว่าพยาบาทนิวรณ์นั้นหมายความว่าโกรธเคืองประทุษร้ายคน ถ้าความกำหนัดในคนก็เป็นกิเลสกามถูกไหม ขอไข่ ตอบว่าถูกแล้ว กอไก่ ถามว่า ความง่วงเหงาหานอนเป็นถีนมิทานิวรณ์ ถ้าเช่นนั้นเวลาที่เราหาวนอนไม่เป็นนิวรณ์ทุกคราวไปหรอขอไข่ตอบว่า หาวนอนตามธรรมดาเป็นอาการของร่างกายที่จะต้องพักผ่อน ไม่เป็นถีนมิทะนิวรณ์ กามฉันทะหรือพยาบาทที่เกิดขึ้น แล้วก็อ่อนกำลังลงไปหรือดับไปในสมัยนั้น มีอาการมัวซัวแลง่วงเหงา ไม่สามารถจะระลึกถึงกุศลได้ จึงเป็นถีนมิทะนิวรณ์ ถ้าหาวนอนตามธรรมดาเรายังดำรงสติสัมปชัญญะอยู่ได้จนกว่าจะหลับไป จึงไม่ใช่นิวรณ์ เพราะถีนมิทะนิวรณ์เป็นอกุศล ถ้าจะเอาหาวนอนตามธรรมดาเป็นถีนมิทะแล้วเราก็คงจะพ้นจากถีนมิทะนิวรณ์ไม่ได้เพราะต้องมีหาวนอนทุกวันด้วยกันทุกคน กอไก่ถามว่าความฟุ้งซ่านรำคาญใจที่ว่าเป็นอุทธัจจะกุกุจจนิวรณ์นั้นหมายฟุ้งไปในที่ใดบ้าง ขอไข่ตอบว่า ฟุ้งไปในกามฉันทะบ้างพยาบาทบ้างแต่ในบาปธรรมสิบสี่ท่านแยกเป็นสองอย่าง อุทธัจจะความฟุ้งซ่านกุกุจจะความรำคาญใจ แต่ในนิวรณ์ห้าท่านรวมไว้เป็นอย่างเดียวกัน กอไก่ถามว่านิวรณ์ห้าเป็นจิตหรือเจตสิก ขอไข่ตอบว่า เป็นเจตสิกธรรมฝ่ายอกุศลประกอบกับจิตที่เป็นอกุศล กอไก่ถามว่าประกอบอย่างไร ขอไข่ตอบว่าเช่นกามฉันทานิวรณ์ก็เกิดในจิตที่เป็นพวกโลภมูลพยาบาทกุกุจจะนิวรณ์ ก็เกิดในจิตที่เป็นโทสะมูล ถีนมิทะอุทธัจจะวิจิกิจฉาก็เกิดในจิตที่เป็นโมหะมูล พระพุทธเจ้าทรงเปรียบนิวรณ์ทั้งห้าในสามัญญผลสูตรทีฆนิกายศีลักขันธวรรคหน้าเก้าสิบสามว่า กามฉันทนิวรณ์เหมือนคนเป็นหนี้พยาบาทนิวรณ์เหมือนคนไข้หนัก ถีนมิทะนิวรณ์เหมือนคนติดในเรือนจำ อุทธัจจะกุกุจจะเหมือนคนเป็นทาสวิจิกิจฉานิวรณ์เหมือนคนเดินทางกันดารมีภัยน่าหวาดเสียว เพราะฉะนั้นคนที่เขาพ้นหนี้หรือหายเจ็บหนักหรือออกจากเรือนจำหรือพ้นจากทาสหรือได้เดินทางถึงที่ประสงค์พ้นภัยเกษมสำราญเขาย่อมถึงความยินดีฉันใด ผู้ที่พ้นนิวรณ์ทั้งห้าก็ย่อมถึงความยินดีฉันนั้นแลในสังคารวสูตรในปัจจกนิบาต อังคุตตรนิกายหน้าสองร้อยห้าสิบเจ็ดพระพุทธเจ้าทรงเปรียบนิวรณ์ด้วยน้ำห้าอย่าง ว่าบุคคลจะส่องดูเงาหน้าก็ไม่เห็นฉันใด นิวรณ์ทั้งห้าเมื่อเกิดขึ้นก็ไม่เห็นธรรมความดีความชอบฉันนั้น กามฉันทานิวรณ์เหมือนน้ำที่ระคนด้วยสีต่างๆเช่นสีครั่งสีชมพูเป็นต้น พยาบาทนิวรณ์เหมือนน้ำร้อนที่เดือดพล่าน ถีนมิทะนิวรณ์เหมือนน้ำที่มีจอกแหนปิดเสียหมดอุทธัจจะกุกุจจะนิวรณ์เหมือนน้ำที่คลื่นเป็นระลอกวิจิกิจฉานิวรณ์เหมือนน้ำที่ขุ่นข้นเป็นโคลนตมเพราะฉะนั้นน้ำห้าอย่างนี้บุคคลไม่อาจส่องดูเงาหน้าของตนได้ฉันใด นิวรณ์ทั้งห้าที่เกิดขึ้นครอบงำใจของบุคคล ไม่ให้เห็นธรรมความดีความชอบได้ก็ฉันนั้น ท่านล่ะ ตรวจสอบตัวเองหรือยัง ว่าตัวท่านนั้นเกิดนิวรณ์ห้าเรื่องอะไรเป็นสำคัญ ตระหนักให้รู้ว่า ณ ขณะที่จิตกำลังดำเนินไปอยู่นี้ เครื่องกั้นหนทางดีกำลังเกิดขึ้น และหนทางขจัดออกไปให้หมด เพื่อทางแห่งความหลุดพ้นจะได้เกิดขึ้นในชีวิต หมายเหตุ คำถามคำตอบในจดหมายฉบับนี้ คัดจากหนังสือธรรมะทรงคุณค่า ปฏิปัติปุจฉาวิสัชนา พระธรรมเจดีย์ถาม พระอาจารย์มั่น ภูริทัตเถระ ตอบ